อยู่ดีๆเธอก็ลื่นแล้วก็ตกสระลงไปอ่ะ แต่ว่าเราช่วยเอาเธอขึ้นมาได้ อะไรที่แย่ที่สุดรู้ไหมตอนที่คุณหนูไปที่นั่นน่ะเธอด่าพี่เบลลาอย่างเลวร้ายมากต่อหน้าทุกคนด้วยอ่ะ ปล่อยให้เราโดนหัวเราะเยาะ เรารู้สึกแย่มากเลยอ่ะ แต่ว่า เราต้องยอมพี่เบลลาอยู่อย่างหนึ่งนะ พี่เบลลาน่ะว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่าทันทีที่อาบีมันยูทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณหนูนะ พี่ก็ไปตบหน้าอาบีมันยูเรียกสติเลยอะ ตอนนั้นอาบีมันยูอึ้งแล้วก็ทึ่งมากตกใจไปหมดเลยล่ะ
มายา ว่ายังไงนะ
ใช่พี่รากูหนูพูดความจริงนะ รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาบีมันยูน่ะโดนพี่เบลลาตบซะหน้าสั่นโดนตบซะขายหน้าแทบจะมุดดินหนีไปเลย
แม่คะหนูไม่อยากกินนะลุงรากูบอกแม่หน่อยหนูไม่อยากกินนะ
เร็วเข้าแกต้องกินอ้าปากสิอ้าปากเร็ว
ไม่เอาหนูไม่กิน
เบลล่า ไม่เป็นไรใช่ไหม พี่รู้เรื่องที่แกตกสระ ไม่เจ็บอะไรใช่ไหม
หนูไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะเร็วเข้าอ้าปาก
แม่หนูไม่กินอ่ะหนูจะไปนอนแล้ว
นี่ฟังแม่นะ
เบลล่า แล้ว เอออบีมันยูล่ะ
หนูตบหน้าเขาไปแล้วล่ะค่ะสั่งสอนไปแล้ว ไม่ต้องคิดถึงนะคะ หนูตบหน้าเรียกสติเขาไปแล้ว ว่าอย่ามาทำอะไรกับคุณหนูแบบนี้อีก
พี่ไม่ควรกลับมาจากที่นั่นเลย ถ้าพี่ยังอยู่ที่นั่นพวกแกคงไม่ต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้
พี่หนูเป็นน้องพี่นะ หนูรับมือกับปัญหาเป็น ไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงนะพี่ ไปนอนเถอะนะไม่ต้องห่วง
แล้วอาบีมันยูมันไปหาคุณหนูทำไมนะ มันต้องการอะไรกันแน่ อ๋อ คุณหนู คุณหนูทำอะไรเนี่ยคุณหนู นี่อะไรอ่ะ คุณหนูจะมานอนข้างนอกแบบนี้ทำไม คุณหนูทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าเธอบังคับครอบครัวฉันออกจากบ้านฉันก็จะนอนนอกบ้านเหมือนกัน ถ้าพวกนั้นนอนข้างถนนได้ฉันก็ต้องทำได้สิทำไมฉันจะทำไม่ได้
คุณหนูคุณหนูนี่อะไรของคุณนะผมจะให้คุณนอนที่นี่ไม่ได้เข้ามากับผมเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
นี่รากู ฉันจะนอนข้างนอก
คุณหนู คุณหนูนี่มีคนมองอยู่นะเข้ามาข้างใน
ถ้ามีคนดูอยู่ก็ให้ดูไป จะมาสนใจทำไมล่ะเธอไม่เห็นหัวครอบครัวฉันเลยไม่ต้องมาห่วงฉันมาสนฉันเอาที่นอนมาสิ
นี่ฟังผมก่อน
ฉันจะนอนตรงนี้
ผมเข้าใจว่าทำไมคุณหนูทำแบบนี้แต่เราเข้าไปคุยข้างในก่อนได้ไหมเข้ามาข้างในก่อนนี่คุณหนู คุณหนู
เอาผ้าปูที่นอนมา ฉันจะนอนตรงนี้
คุณหนูนอนที่นี่ไม่ได้อะไรของคุณหนูเนี่ยเข้ามาข้างในไปกับผมคุณหนูคุณหนูอย่าหัวดื้อ
รากู ฉันไม่ได้หัวดื้อนะรากูเอาที่นอนมาอย่ามายุ่งกับฉัน
นี่คุณหนูเดี๋ยวคนอื่นจะตื่นเอานะครับเข้ามาข้างในก่อน
ก็ให้ตื่นไปสิฉันไม่สนฉันจะนอนที่นี่
นี่คุณหนูเอาที่นอนมาปล่อยนะครับคุณหนู
รากูเอามาให้ฉันไม่งั้นฉันร้องนะ
ปล่อยนะครับคุณหนู
เอามาให้ฉันรากู
ปล่อยได้แล้วเดี๋ยวจะล้มเอานะครับคุณหนู
ฉันไม่ล้มไม่มีอะไรแน่นอน
คุณหนูเดี๋ยวจะล้มนะครับ
นี่
นี่คุณหนูทำอะไรเนี่ย
นี่รากูอย่ามายุ่ง
คุณหนูคุณหนูปล่อย
อ้า
คุณหนู คุณหนูคุณหนูเจ็บไหม คุณหนูค่อยๆลุกก่อนนะครับคุณหนูลุกขึ้นก่อนนะ ลุกขึ้นมานั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้คุณหนู คุณหนูคุณหนูส่งมือมาคุณหนู คุณหนูค่อยๆลุกนะครับคุณหนู เออแล้วเออ เออคุณหนูครับ
ทำอะไรนะ วางฉันลงนะ
ขอโทษนะคุณหนู แต่ว่าคุณหนูขาแพลงผมวางคุณหนูลงไม่ได้ ผมไม่ยอมให้คุณหนูนอนตรงนี้ด้วย ระวังด้วยนะคุณหนู คุณหนูเจ็บมากใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำให้หายปวดนะ ให้ผมช่วยเถอะผมจะจัดการให้คุณหนูเองให้ผมช่วยนะ คุณหนู คุณหนูให้ผมช่วยนะคุณหนู รู้สึกดีขึ้นไหมครับ คุณหนูมือคุณหนู